วันที่ สิบหก กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันช่วยรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบ กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดวันที่ สิบหก กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันช่วยรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเพื่อเป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจกระตุ้นทุกภาคส่วน ให้เห็นความสำคัญของประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ที่ทำหน้าที่ชรบดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดชรบคือราษฎรอาสาในพื้นที่ที่ผ่านการฝึกอบรมตามหลักสูตรชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากนายอำเภอมีหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านและช่วยเหลือเจ้าพนักงานตามกฎหมายลักษณะปกครองท้องที่ในการตรวจตรารักษาความสงบเรียบร้อยสืบสวนหาข่าวพฤติการอันเป็นภยันตรายต่อความมั่นคงและความสงบเรียบร้อย เฝ้าระวังรักษาสถานที่สำคัญตั้งจุดตรวจจุดสกัดตรวจสอบบุคคลและยานพาหนะที่ผ่านเข้าออกหมู่บ้านป้องกันปราบปรามการกระทำผิดทางอาญาและการก่อความไม่สงบเรียบร้อยในพื้นที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตามที่พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจหรือเจ้าพนักงานอื่นร้องขอสำหรับการกำหนดวันที่ สิบหก กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันช่วยรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนั้นเพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประกาศใช้กฎหมายลักษณะโจรห้าเส้นจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันสามร้อยแปดสิบ ที่มีการกำหนดให้ราษฎรช่วยระงับการปล้นสะดมเนื่องจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายปราบปราม มีกำลังไม่เพียงพอที่จะระงับเหตุ บนหลักความรับผิดชอบร่วมกันของชุมชนถือเป็นจุดกำเนิดของชรบ.